สมาคมภราดรภาพไทยจีนจัดนิทรรศการภาพยนตร์จีนครับเพื่อร่วมเฉลิมฉลองวาระครบรอบ 50 ปีแห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีนครับ นิทรรศการ See the Future มิตรภาพคนรุ่นใหม่ผ่านเลนส์จัดฉายภาพยนตร์จีนร่วมสมัยเพื่อเปิดมุมมองใหม่ให้แก่นิสิตนักศึกษา โดยนิทรรศการนี้ได้นำเสนอภาพยนตร์จีน2เรื่อง คือตีให้สุดใจเด็กหนุ่มสู้ฝัน กำกับโดยสุยฮุยจิ้ง และ The Beginning กำกับโดยหลิวจื้อไห่ ดร.โภคินพลกุล นายกสมาคมภราดรภาพไทยจีนกล่าวว่า นิทรรศการนี้เป็นพื้นที่สร้างสรรค์ให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้และแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมผ่านภาษาภาพยนตร์ ซึ่งเป็นภาษาสากลที่ทรงพลังในการสื่อสาร โครงการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน และสถาบันศิลปะจีน เพื่อส่งเสริมการศึกษาและวัฒนธรรม โดยเฉพาะในยุคดิจิทัล ที่สื่อภาพยนตร์มีบทบาทสำคัญ ความเข้าใจและการสื่อสารในสังคม รวมถึงเป็นแรงผลักดันให้คนรุ่นใหม่เพื่อให้สร้างสรรค์ผลงานคุณภาพและส่งเสริมความเข้าใจอันดีระหว่างสองประเทศ ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นในอนาคต นอกจากการชมภาพยนตร์ยังมีการจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปกับผู้กำกับจีน เพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองประสบการณ์ แนวคิดและวิธีการสร้างภาพยนตร์อีกด้วย